จะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆน้องที่ คอมเมนต์ให้มานะครับคอมเมนต์ให้มา บางท่านก็รอฟังอยู่เมื่อไหร่จะอ่านเมื่อไหร่จะอ่านแต่เปล่าหรอกข้ามไปแล้ว ก็ดึงลงมาไม่ได้ <laughs> เขาก็สมัยกิโลเนาะ ช่วงฤดูร้อนนะโอ้โห สงสารเขานะเครื่องแต่ละเครื่อง ไหลกลางคืนก็ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนร้อนเหมือนกันกลางคืนก็ร้อนเหมือนกัน ช่วงหน้าร้อน <coughs> ครับก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กับหญิงใหญ่ด้วยเด้อเนาะครับหญิงใหญ่เนาะก็มีพี่ คุณเทพบุตรเป็นตัวแทนหญิงใหญ่เด้อครับไปทางไหนก็ไปเป็นกำลังใจให้หญิงใหญ่ด้วยเนาะและอีกคนนึงครับเป็นคนที่ สนับสนุน ให้พี่น้องเป็น YouTube หลายท่านเลยเนาะจะอยู่เบื้องหลัง คอยด้านหลังบ้านให้ จะคือป้าแหม่มเนาะครับป้าแหม่มคนดีเนาะครับใครไปถึงบ้านป้าแหม่มป้าแหม่มก็ไปถึงบ้านแต่ป้าแหม่มไปหลังบ้านเด้อเนาะป้าแหม่มหลังบ้านเนาะก็ไปนำกิโลให้ นะครับป้าแหม่มก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็บอสเจนกีฬาบ้านฟ้าใสด้วยเนาะประธานลุ่งนภาบ้านฟ้าใสเลขาเพนแขบ้านฟ้าใสด้วยเด้อไปเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็คุณเต็มเนาะครับคุณเต็ม นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณเต็มด้วยเนาะคุณเต็มไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะครับอย่าลืมไปเป็นกำลังใจหลังบ้านเลยเนาะครับซีรีส์เก่าๆก็ดูได้เนาะครับดูอ่าข้ามวันแล้วก็ดูได้เลยนะดูได้ครับก็ยัง อ่ามีประสิทธิภาพเหมือนเดิมเนาะแล้วก็คุณช่างโจด้วยเนาะครับเป็นกำลังใจให้คุณช่างโจด้วยหลังบ้านคุณช่างโจด้วยเนาะครับขอขอบคุณพี่ๆน้องบ้านฟ้าใสทุกท่านเนาะ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องมาให้กำลังใจวันนี้ด้วยเนาะ อ่าจะขออวยพรให้กับพี่ๆน้องทุกท่านวันนี้ด้วย นะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเด้อครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกัน ทุกท่านเนาะต้องการ นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมใจปรารถนากันทุกประการเด้อครับฝนตกพอดีเลยเนาะฝนตกพอดีเลยบ๊ายบายเด้อครับ หมูทองอนุญาตลงไลฟ์เด้อครับสวัสดีครับพี่ๆน้องหมูทองครับบ๊ายบายครับ